Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a
สวัสดีครับ อยู่กับผม KM เจ็ดเก้า นะครับ วันนี้เรามาเล่นเป็นอ่าวูล์ฟเวอรีนกันบ้างนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอ่าจะออกมาแบบไหนนะครับ เออ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเราจะเล่นยังไงนะครับกับวูล์ฟเวอรีนตัวนี้นะมา ซึ่งโอ้โห ตอนนี้แบบโอ้โหน้องเราแบบมาอ่ะบวกเลยมามา ไม่ตายด้วยนะ ไอ้บ้าเอ้ยดูดีนิดเดียว โอ้โหงั้นเราก็ไม่เป็นไรงั้นก็ถอยไปเอาเลือดก่อนแล้วกัน โอ้โห เมื่อกี้แบบอะไรวะ ไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้ เฮ้แปลกใจวะ ไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวเรามาดูอ่าฮีโร่สองฝั่งก่อนนะครับ ฝั่งเรานะครับ ตัวแรกนะครับ จะเป็นผมนะครับ เล่นเป็นอ่าวูล์ฟเวอรีนนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเป็นอ่าปีเป็นจักเกอร์น็อตนะครับ เล่นโดยน้องต้นกล้าสองสองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นไอ้นี่นะครับ อ่าลูน่าสโนนะครับ ที่น้องมากับเรา อ่า ผมจำชื่อน้องไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ผมจำไม่ได้ว่าชื่อน้องชื่ออะไรต้องขอโทษด้วยนะ มาแล้วก็จะมีไอ้โอ้ยตีเราเจ็บจังอ่ะเดี๋ยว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 ขอคืน ตอนนี้ขอขอเอาคลิปก่อนอ่าเราก็จะมีเป็นไอ้นี่นะครับอ่าน้องอ่านี่นะครับ MAYDAY นะครับ เล่นเป็นอ่าอีคาริสนะครับอ่าแล้วก็จะมีเป็นอ่าน้องอ่าเตอร์นะครับไมเคเตอร์นะครับ แล้วก็เล่นเป็นอ่าแมนติสนะครับอ่าส่วนอีกฝั่งนะครับ ตัวแรกจะเป็นวูล์ฟเวอรีนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นอ่าไอ้นี่นะครับ เป็นไอรอนแมนนะครับ แล้วก็ยอนดู แล้วก็มีเป็นไอ้โปรเซอร์เอ็กนะครับ และส่วนป่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นธานอสนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตานี้จะเล่นออกมาแบบไหน มา ส่วนตอนนี้เราก็เห็นหน้าบวกบวกเลยมา มา บวกปะล่ะ บวกไหมล่ะ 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 เราก็ตีเจ็บนะ มาดิ เดี๋ยวเราต้องออกเป็นตัดเลือดก่อนวะ เพราะว่าเจอวูล์ฟเวอรีนตัวเดียวกัน อาจจะฆ่ากันลงยาก ต้องออกตัดเลือดกันก่อนวะ มา มาไอตัวปลอม ตัวปลอมมาดิ ตัวปลอมมาดิ โอ้โห มาดิ มา มาศึกระหว่างหนึ่งหนึ่งของเราใส่กัน มา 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 มาตอนนี้คือไม่รู้ว่าใครจะเก่งกว่ากันมา มา มา What?
What the fuck? มาเราเกิดมาที่เรียบร้อยฮะหลังจากที่แบบหนึ่งหนึ่งกันไปมาส่วนตรงนี้ ก็ เดี๋ยวต้องก็เอาคืนว่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาคืนแบบ ไม่ได้แล้วไอ้พวกนี้ก็เป็นงานเหมือนกันโห โหเปิดตีวิ่งใส่เลยเลย โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห ตอนนี้คือฝั่งเราค่อนข้างที่จะอ่ายับพอสมควรนะเออซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนนะ ส่วนตอนนี้ก็คือยับยับมากอืมยับกันมาก โอ้ตรงกลางเฮ้ยตรงกลางตรงกลางว่าไง โอ้ไม่ตายวะ โอ้ยไม่ถึงวะ ผมว่าจะกดไอ้นี่ skill หนึ่งแล้วก็พลิกเข้าไป ที่ไหนได้ระยะไม่ถึง ไม่งั้นจะเอาอยู่ ไม่เป็นไรงั้นเราก็กลับมากันคลิปอยู่ป้อมบนกันก่อน มา มาโชว์โชว์ดิโชว์มามามาดิ แต่ว่ามันมันอาจจะแข็งกว่าผมนะครับวูล์ฟเวอรีนตัวนี้เพราะว่ายังไงอ่ะคือมัน มันเล่นสายเป็นแบบอ่าตัดเลือดอะไรพวกเนี้ยเออไม่ใช่ดิเป็นเป็นเกาะกายภาพนะ ซึ่งมันจะอึดกว่าผมตัวผม มายกลอยไปเลยมา เดี๋ยวเราต้องใจเย็นๆอ่ะเพราะว่าเราถ้าเราแบบหนึ่งหนึ่งอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะ เอากันลงยากอ่ะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีฮิวอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill ของวูล์ฟเวอรีนก่อนนะครับ skill ที่หนึ่งของวูล์ฟเวอรีนนะครับจะเป็นการอ่าเพิ่มอ่า buff พลังโจมตีขึ้นนะครับแล้วก็เราสามารถพุ่งเข้าไปหาศัตรูได้นะครับ อ่าโอ้โหโดนตันว่ะขอบคุณครับที่ล้างตันให้อืมแล้วก็จะมีถ้าเราตีครบสามครั้งนะครับก็ทำการอ่ายกศัตรูลอยขึ้นนะครับมา เออขอเรียกกลับคืนมาก่อนไม่บวกครับ โอ้โหส่วนตรงนี้ว่ะเหมือนฝั่งเราจะไปรวมกันโคตรๆเลยที่อยู่เลนล่าง โอ้ยเราไม่ได้มาวะ ไม่ได้ไปลงล่างอะ โอ้น้องต้องกล้าได้ไหมเออก็เป็นน้องต้องกล้านะครับที่เก็บไปได้นะ คือ เราแม่งโคตรไม่มีบทเลยวะ มางั้นตรงนี้ตรงนี้ยกร้อยแล้ว มาขอคืนบ้างดินี่นี่ ก็เป็นน้องกล้านะครับที่เก็บไปได้นะ อะไรวะเมื่อกี้เราไม่ได้คิวได้ไงวะเนี่ยโอ้ยไอหมอนี่ ฉีดแรงยังวะ โอ้ได้ไหมน้องต้องกล้าทุบไปหนึ่งทีแล้วก็ทำการตีธรรมดาไปแล้วก็โดนดึงกลับมานะครับโดยสตันไปถึงโดนตีมาส่วนเราก็ <laughs> จะตายเอาแล้ว อืม ธานอสว่าไง มาอืมมา มาธานอสโดนลุมตีนลุมตื้อไป มาดิ มาดิมาล่ะมาล่ะมาล่ะ โอ้อ้าวตรงนี้อ้าว โยนไอ้นี่ดิมาดิตัวตัวข้างหลังมามาเราเก็บไปสองตัวแล้วมา ไอ้ตัวนี้อีกตัว ขอได้ไหม ขอได้ไหมขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอได้ไหมเออ ก็เป็นไอ้นี่นะครับ ที่เก็บไปได้นะ เป็นไอ้เป็นน้องไม่ดีนะครับที่เก็บไปได้นะซึ่ง <laughs> บวกกันยับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดน้อย ไม่ไม่อยากยุ่งกับใคร <laughs> ถ้าเลือดน้อยอย่างนี้ผมไม่อยากยุ่งกับใครวะ งั้นเราจะขึ้นเป็นปืนเดดพูลแล้วกัน ทำให้เราตีไวขึ้น เฮ้ยเฮ้ย ขอคลิปเล่นบนหน่อย มา อ่าเดี๋ยวเราอธิบาย skill ถึงตรงไหนแล้ววะผมก็จำไม่ได้ละอ่าส่วนอ่า skill สองนะครับก็เป็นจะเป็นการอ่าทำความเสียหายนะครับเป็นอ่าปาดเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ทำให้เรานะครับดูดเลือดขึ้นได้เลยนะมา เฮ้ย ธานอส อ่ะตัวนี้ก็ได้เออนี่ได้มันหนึ่งตัวเปิดฮิวแล้วฮะเปิดฮิววิ่งค่ะเอาถอยทำไมอ่ะ <laughs> น้องครับถอยทำไม มาน้องต้นกล้าวิ่งมาแล้วเราก็ยกยกมา มา โอ้โหกดโจมตีหนักพลาดด้วยไม่เป็นไร ก็เป็นฝั่งเราคิวไม่ได้อยู่ดี โอ้มันบินนะมันบินหนีอ่ะ อ้าวฉีดอย่างนี้ก็โดนแข่งนะครับรอฆ่าเลยนี่มาดิ แม่อ้าวโอ้โหกลายเป็นแบบแลกกัน โอ้ไม่คุ้มเลย ไม่เป็นไรถือว่ายังดีที่เราได้คิวมาอยู่ดี อ่า งั้นเราก็โอ้ยโอ้ยได้ไม่ป้อมครั้งเดียวเออได้เว้ยงั้นเราวิ่งลงล่างดีกว่าวะ เออก็เป็นไอ้น้องไม่ดีนะครับที่เก็บไปได้นะ โหยอนดูมันเล่นเป็นงานจังวะ เดี๋ยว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 น้องไม่คิดเตอร์ไม่ไม่มาทำนี้ทำไมโอ้มันก็รู้ดิ <laughs> โอ้ว่าจะดักพุ่มรอมันสักหน่อยนึงโอ้ยจบแล้ว แผนที่วางไว้จบเลย ไม่เป็นไรมาส่วนตรงนี้เหมือนจะไปลุมธานอสนะได้ไหมเออก็เป็นน้องต้นกล้านะครับที่เก็บมาได้นะ มาส่วนตรงนี้เราก็ เข้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมันโดนโดนแบบขัดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามามา แม่ยกร้อยไป ลุมมันนี่ <laughs> เออต้องลุมตื้อมันดิ เฮ้ยงั้นเฮ้ยตรงนี้ว่ะ มาเราก็วิ่งเข้ากระซวกหน้าเลย โอ้ยอติฮิวก่อน ครึ่งหลอดแล้ว ไม่เป็นไรอันติเราแบบ ยังไงอ่ะมันฮิวได้อ่ะเออใช้ใช้ไปเถอะอย่าไปห่วงอย่าไปกัก เฮ้ยโอ้โหเหม็นตกน้องต้นกล้าจะเข้าไปแล้วเราต้องตามให้เก็บโอ้โหไม่ถึงวะโดนเหนือของยอนดูวะ โอ้ยป้อม ไอ้ป้อมนี้มางั้นก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยมามา มามาเก็บหนึ่งตัวแล้วมาคานอส โอ้ยมันเอาไม่ได้วะมันป้อมมันอยู่อ่ะ มาดิหิวให้หน่อยน้องไม่คิตเตอร์ เตรียมการบวกสวนได้ไหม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 นี่ นี่เล่นแบบประมาทตัวงั้นงั้นเอาตรงนี้ดีกว่ามามามา เสียดำเสียดำ รวมเลยครับมามา ก็จะขึ้นเป็นไอ้นี่ดีกว่าวะ รู้สึกว่าเราจะ ต้องขึ้นเป็น damage เลย เราตัวตัวเรามันตีแรงอยู่แล้วอะเออแถมมันตายยากอยู่พอสมควร เออเราต้องขึ้นเป็นอันนี้แหละ ถึงจะตีแบบให้มันแบบแรงๆอ่ะรุนแรงขึ้นอ่ะ โอ้เหม็นน้องไม่ดีจะโดนคนเดียวว่ะ เราต้องวิ่งวิ่งขึ้นไปช่วยอ่ะมามามา โอ้บนไอ้เหี้ยป้อมบน โอ้ป้อมบนนิดเดียวอ่ะ ธานอสก็อยู่แถวๆนี้ว่ะ <coughs> ผมว่ามันต้องมีไฟแน่นอน <coughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับมา ส่วนตรงนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวนเลยฮะ โอ้ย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  มาเราเกิดมาที่เรียบร้อยฮะหลังจากที่ฝั่งลุมลุมเราไปนะมาส่วนตรงนี้เหมือนจะมีบวกวะ อ้าวผมมันไวกันเกินไอ้พวกนี้ ได้ไหมเออยังได้มาอยู่เว้ย ก็เป็นน้องต้นกล้านะครับที่เก็บมาได้นะซึ่งฝั่งเรานี่ค่อนข้างที่จะ เอ่อโหดพอสมควรนะเออ งั้น รวมเอาเซอร์เทอร์ดีกว่ามามามารวมรวมเลย รวมเซอร์เทอร์เซอร์เทอร์มามามา ต้องรีบจบแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไอ้ฝั่งมัน มันจะพลิกกลับมาได้อ่ะเออ แถมมันมีธานอสด้วยไงที่มีตัวแบบ พลิกโอกาสได้ทุกเมื่อที่มันเก็บมานี้ได้ครบอ่ะ มา งั้นเราต้องต้องรีบสักหน่อยละ แต่เราตัวตัวเราบางมาก ตัวเราลุมเตือบนี่คือก็ตายเหมือนกันนะถ้าเราโดนลุมเนี่ย จะมีฮิวหนักขนาดไหนก็ตายได้อะแต่ถ้า เอ่อน้องน้องเตอร์นะครับที่วิ่งกับเราเนี่ยเราผมว่าน่าจะ เอ่อตายยากพอสมควรนะถ้าเราแบบวิ่งคู่กัน โอ้โห เจ็บจังอ่ะ เดี๋ยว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 ไอ้พวกนี้โอ้ย มีคนเข้าแล้วเว้ย มาเปิดอันตีเลย โอ้โดนจับลุม นี่ก็เป็นน้องต้นกล้านะฮะที่เข้ามาตรงนี้เหมือนจะได้ไหมทุบไปหนึ่งทีก็เก็บมาได้หนึ่งตัวส่วนธานอสตรงนี้ตึบกระทืบไปแล้วก็ Space Stone อัดหน้าแล้วก็โดนอุกกาบาตของธานอสนะฮะที่เก็บไปได้นะ เออก็โอ้ยน้อง มาแล้วฮะอีกตัวหนึ่งยิงเข้ามายิงแล้วก็ถอยไปอ่า ไม่รู้ว่าจะได้ป้อมอีกฝั่งมาไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันโอ้ยยันดูโดนตีไปไม่ตายเว้ย เมื่อกี้แบบนิดเดียว <laughs> เออ เมื่อกี้นิดเดียวจริงๆนะไม่ตายเฉยเลย เออ เรียกมันเหลือแค่ กระจึงเดียวอ่ะเออ ใช้คำว่าแค่กระจึงหนึ่งนะ <laughs> มาโอ้ยมัน อีกฝั่งมันเล่นกัน เปรี้ยวกันจังวะ มาดิต่อปะล่ะต่อไหมอ่ะกล้าต่อไหมอ่ะ เราจะขึ้นไปไหนวะงั้นผมว่ารู้สึกว่าเราจะโดนอ่า โดนซีซีอีกฝั่งมันเยอะเกินไปอ่ะเอองั้นเราต้องขึ้นเป็นถุงมือละเพราะว่ารู้สึกว่าจะโดนซีซีมันเยอะเกินไปไง เนี่ย Professor X ผมว่ารู้สึกว่าจะโดน Professor X เนี่ยขัด ขัดได้อยู่ตลอดเวลาเลย อ่าส่วนใครที่อยากเห็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับส่วนตัวไหนที่เอ่อผมคิดว่าผมเล่นได้ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะ มางั้นตอนนี้ก็ดันบ้านกันก่อนเลย เฮ้ยเหมือนจะเรียกรวมเสือดำปะ อ่ะเราต้องทำทุกวิถีทางที่แบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรให้เราได้เปรียบมา ส่วนตอนนี้เราก็ต้องรีบดันละเออ มา อู้ฝั่งเราเหมือนจะเก็บมาคนละ แปดเก้าตัวด้วยอย่างเช่นน้องเอ่อน้องไอ้นี่นะครับต้นกล้านะฮะที่เก็บมาเก้าตัวแล้วก็มีเป็นอ่าน้องเมเดนะที่เก็บมาหกตัว โหดพอสมควรเลยฝั่งเรา ถือว่าเล่นดีทุกตัวนะมาส่วนตรงนี้อ้าวจับไปแล้วเว้ยเราก็เปิดตีเลยมาเป็นไฟใหญ่นะฮะ อู้ยป้อมดีไอ้บ้าเอ้ย อู้น้องต้นกล้าเก็บมาเอ้ยไม่ใช่ดิน้องไอ้น้องเมเดนะฮะที่เก็บมาได้สามตัวตัวที่สี่ได้ไหม โอ้ยมา มามา มา โอ้ยแบบ ไฟสุดท้ายแบบ ถือว่าสนุกนะผมว่านะไฟสุดท้ายแบบเป็นการจบที่แบบ อลังการมากอ่ะเออ ถือว่าสนุกเลยทีเดียวเออ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเออเกมนี้ใครจะได้ เอ็ม วี พี ไปนะ อ่าส่วนตัวเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอ่าน้องต้นกล้านะครับที่ได้ เอ็ม วี พี ไปนะเพราะว่า เนื่องจากว่าการวงไฟการบวกอะไรที่แบบค่อนข้างที่เปิดได้โอเคมากอะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะเกมนี้ใครจะได้ เอ็ม วี พี ไปนะ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ <laughs> เป็นน้องเตอร์นะฮะที่ได้ เอ็ม วี พี ไปนะเออ ส่วนใครที่อยากเห็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับส่วนตัวไหนที่ผมคิดว่าผมเล่นได้เดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะถ้าใครชอบคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับและก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย